สูบเลิกเสพในวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีในวันหน้า ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการสาระดีมีข้อคิดค่ะ
สร้อยแสงแดง ผ้าพายคนเขียวลาย อย่ายับ ปีกสลับ เบญจรงค์เหลื่อมลายยงของสิบาท ขอบตาชาติ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังพบกับช่วงของรายการสาระดีมีข้อคิดนะคะ วันเสาร์นี้ก็เป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะคะ แต่ว่าเราก็ยังอยู่ใน ช่วงที่อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านเพื่อปลอดเชื้อ แต่ว่าการอยู่บ้าน หลายๆคนนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่า มันมันเครียดไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ข่าวที่ออกมาบางคนก็ต้องหยุดงานสำหรับผู้สูงวัยสวคนที่เกษียณคนที่ว่างงาน ก็ อาจจะ ไม่ค่อยที่จะ กังวลมากเพราะปกติในช่วงสถานการณ์ปกติก็ค่อนข้างจะอยู่บ้าน อยู่แล้วนะคะแต่อาจจะมี ภาวะที่ว่า เราไม่รู้จะทำอะไรไม่ได้ไปพบใครก็อาจจะเครียดได้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูได้แนะนำหนังสือเล่มหนึ่งก็ คือ อิคิไกว่า ทำอย่างไรให้เรานั้นมีชีวิตมีอายุยืนแข็งแรงนะคะ ใคร ก็ตามนะถ้า ปฏิบัติตัวเองให้ดีๆก็สามารถที่จะมีชีวิตมีอายุยืนยาวอย่างมีความสุข คำว่าอิคิไกหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งตามความหมายของ คำนี้หมายถึง ชีวิตที่คุ้มค่าชีวิตที่ งดงามนะ แปลสรุปอย่างนี้นะคะหมายถึง วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นนั้นจะเป็นคนที่ไม่มีคำว่าปลดเกษียณ ญี่ปุ่นก็จะมีคนที่สูงวัยมากแล้วก็ทำงานตลอดเวลางานก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพนะคะแล้วก็มีชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายแต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้ข่าวเหมือนกันใช่ไหมคะว่าคนญี่ปุ่นก็มีอัตราของคนที่ฆ่าตัวตายสูงเหมือนกันนั่นก็มาจาก สาเหตุที่สำคัญนะคะหลายสาเหตุแต่ในหนังสือเล่มนี้ในบทที่สองก็จะพูดถึงว่าการที่คนเราจะ ทำให้ตัวเองเนี่ย มีอายุสั้นหรือบั่นทอนชีวิตเราเองให้ ให้ มีสุขภาพร่างกายที่แก่เร็วที่เป็นโรคมากก็มาจากสาเหตุหลักที่สำคัญก็คือเรื่องของความเครียดนะคะแล้วในสถานการณ์อย่างนี้ที่ต้องติดอยู่กับบ้านบางคนก็ ว่างงานบางคนก็ต้องหันมาทำงานเล็กๆน้อยๆ บางคน ก็มีภาวะ ความเป็นอยู่ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจหลายๆอย่างก็จะทำให้เห็นข่าวที่ออกมาก็มาจากสาเหตุหนึ่งก็คือการจัดการกับความคิดและก็ปัญหาในชีวิตไม่ได้จึงก่อให้เกิดความเครียดขึ้นขณะที่เราเครียดนะคะร่างกายเราจะทำงานหนักเมื่อทำงานหนักตัวเซลล์ต่างๆก็จะทำให้ สุขภาพของเราเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วขึ้นแก่เร็วขึ้นอายุสั้นลงนะคะที่คุณทุกพูดอย่างนี้จากหนังสือเล่มนี้เขา มีงานรวบรวมงานวิจัย ของสหรัฐอเมริกา เป็นงานวิจัยกระบวนการเสื่อมสภาพของ ร่างกาย นะก็ เนื่องมาจาก ความเครียดแล้วก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างขึ้นไม่ว่าจาก โรคภัยไข้เจ็บโรคของความดันโรคเอ่อเกี่ยวกับมะเร็งอะไรต่างๆก็มาจากเรื่องของความเครียดความเครียดก็เป็นเรื่องของสภาพอารมณ์นะคะโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ เราต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบในเรื่องของการทำมาหากินการแข่งขันกัน แล้วยังไม่พอ มาอยู่ในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับ ภัย นะภัยร้ายของโรค โควิดเข้าไปอีกก็ทำให้คนเนี่ยมีความเครียดสูงขึ้นถึงกับถ้าสูงมากๆเนี่ยทำให้ฆ่าตัวตายได้นะคะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขาได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคน กลุ่มที่มีอายุยืนยาวว่าเขาก็มีความเครียดแต่ว่าวิถีชีวิตของเขาในชีวิตประจำวันเนี่ยเขามีวิธีการที่จะบรรเทาความเครียดแบบง่ายๆเป็นสิ่งเล็กๆสิ่งง่ายๆที่เราทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเมื่อครูตุ๊อ่านแล้วก็บอกว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย สามารถที่จะนำมาปรับใช้กับตัวเราเองได้ บรรเทาอย่างไรที่ทำให้เรา เครียดน้อยมีวิธีการอย่างไรตามแนวคิดที่เสนอไว้ในหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวเราค่อยมาฟังกันในช่วงที่สองนะคะช่วงนี้ฟังเพลงกันก่อนค่ะ
รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป แม้เธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ ฉันจะหวังใคร ให้เป็นที่รักยิ่ง รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิง ฉันอาจพลาดแพ้เหลือแก้คืนทุกสิ่ง แล้วจะหมายอิงแอบอ้อนวอนรักใคร พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันโยกย้อนลวงหลอนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่าใครจะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรม พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันโยกย้อนลวงหลอนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่าใคร จะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรง
มาพบกันในช่วงที่สองนะคะว่าในช่วงที่ถ้าเรามีความเครียดเราจะมีวิธีการง่ายๆที่นำมาใช้ หนึ่งอาบน้ำก็สังเกตคนญี่ปุ่นเนี่ยจะ ใช้เวลาในการแช่น้ำอุ่นนะคะ ด้วยด้วยสภาพแวดล้อมของเขานะคะแต่บ้านเราอากาศร้อนนี่คงไปแช่น้ำอุ่นไม่ได้แต่เขาจะใช้การอาบน้ำในชีวิตประจำวันช้าๆและนาน ไม่ใช่ว่าเข้าห้องน้ำบางคนเนี่ย เข้าไปถึงตุ้ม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 เสร็จแล้ว คือการอาบอาบน้ำเนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลายนะคะโดยเฉพาะในช่วงแล้งเนี่ยสวก็ต้องดื่มน้ำมากแล้วก็อาบน้ำให้บ่อยขึ้นนะคะอาบน้ำช้าๆนอนเอ่อให้ขออภัยค่ะให้นานกว่าปกติเพื่อเพื่อช่วยผ่อนคลาย สองจัดสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ถ้าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ ปรับปรุงบริเวณบ้านจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานปลูกต้นไม้จัดสวนดูแลสิ่งแวดล้อมให้สะอาดเป็นระเบียบ อันนี้ในในวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นเขาจะทำแบบนี้อยู่สม่ำเสมอนะในในหนังสือที่ครูจุอ่านคือเขาจะมีกิจกรรมที่ทำตามความเหมาะสมของแต่ละวันตามจุดมุ่งหมายของแต่ละคนหรือแต่ละชุมชน สามการออกกำลังกาย การออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายหายใจเข้าออกลึกๆบริเวณบ้านไม่มีเราอาจจะใช้วิธีการเล่นโยคะนะคะการรำมวยจีนเดี๋ยวนี้ดูจาก YouTube แล้วก็เราก็ฝึกได้นะคะหรืออาจจะ ออกกำลังกายด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ที่คิดว่า เหมาะกับตัวเราเองแต่ว่าต้องไม่อยู่นิ่งนะคะต้องมีเวลาที่จะออกกำลังกายบ้าง สี่ทานอาหารให้หลากหลายอาหารเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายนะคะทานให้สมดุลอย่าเป็นอาหารจานเดียวยิ่งถ้าช่วงนี้อยู่กับบ้านให้ทำอาหารกินเองส่วนใหญ่แล้วที่คนมีอายุยืนเนี่ยเขาจะ ทำอาหารกินเองแล้วอาหารส่วนใหญ่ของคนญี่ปุ่นในหมู่บ้านอิโกนาวะก็จะ เป็นเต้าหู้กับผักเป็นส่วนใหญ่แต่เขาไม่ได้กินมังสวิรัตินะคะเขาจะกินเนื้อกินอะไรแต่จะเน้นหนักไปทางเต้าหู้แล้วก็ผักสดนะเรื่องของการทานอาหาร ห้า การใช้วิธีการผ่อนคลายด้วยการนวดศีรษะนะเวลาที่เครียดมากๆการนวดนะกดจุดก็จะช่วยได้เยอะนี่ก็ต้อง เอ่ออาจจะออกไปนวดที่อื่นไม่ได้ก็ต้องหาความรู้นะใช้ ผัดกันก็ได้นะในในเรื่องของว่าเราจะนวดกล้ามเนื้อนวดไหล่อะไรอย่างไรก็ ช่วยได้นะคะแล้วก็สุดท้ายให้ทำสมาธิ ทำสมาธิด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ ในวิถีชีวิตของเขาการทำสมาธิของเขาไม่ได้หมายความว่ามานั่งหลับตาแต่ก็คือการดู หายใจลึกๆเข้าออกเหมือนเหมือนว่าตลอดเวลาที่หายใจเข้าหายใจออกในการทำงานให้รู้ตัวเองตลอดเวลา เวลาที่ พูดง่ายๆเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยให้ให้มีสมาธิกับสิ่งนั้น แล้วก็หายใจผ่อนคลาย อารมณ์ผ่อนคลายความเครียดด้วยวิธีการหายใจแบบลืมตานะคะไม่ใช่หลับตาแล้วเขาก็มีวิธีการว่า เมื่อเวลานอนต้องนอนหลับให้สนิทแล้วควรนอนอย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงแต่ว่าไม่ใช่นอนตลอดเวลา อย่างนี้ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย มันมันอืดก็ได้นะคะแล้วเมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอย่าลุกขึ้นทันทีให้ให้เกิดความรู้สึกหายใจเข้าหายใจออกก่อนนะคะว่าลมหายใจของเราให้เหมือนกับร่างกายเนี่ย ตื่นตื่นตัวขึ้น แล้วหลังจากนั้นไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรตั้งแต่การทานอาหารการทำงานบ้านการดื่มการเดินทางการออกออกกำลังกายก็ให้ ใช้ การหายใจซึ่งถ้าเทียบกับ ทางศาสนาพุทธก็คือเรื่องของการเจริญสติถ้าในทางจิตวิทยาก็คือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยจิตใจจดจ่อไม่ใช่ว่าขณะที่ทำไปใจก็ไปคิดถึงสิ่งอื่น มันก็จะทำให้ร่างกายอารมณ์และจิตใจนั้นไม่สมดุลกัน ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องพักผ่อนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นก็เป็นสิ่งง่ายๆเมื่ออ่านแล้วก็คือเป็นเรื่องที่เรารู้กันทั่วไปแต่ว่า เราไม่ค่อยจะคำนึงถึงแต่ในวิถีชีวิตของของคนที่เขาใช้ชีวิตอย่างนี้ตลอดเวลาสม่ำเสมอก็เลยทำให้เห็นว่าเหมือนกับเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เขามีอายุยืนยาวอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราอ่านแล้วก็คือสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันแล้วเรามาทำอย่างอย่างเอ่อเขาเรียกว่ามีสติขึ้น ทำทำอย่างเอ่อเข้าใจนะในการใช้ชีวิต ที่มันให้สมดุลนะคะ ไม่ให้ แบ่งเวลาไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะคะนั่นก็คือเป็นเป็นข้อคิดในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เครียดในช่วงสถานการณ์โควิดก็เลยนำข้อคิดในหนังสือเล่มนี้มาฝากไว้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้หางานอดิเรกทำนะคะ เราอย่านอนมากเกินไป อาจจะเลี้ยงสัตว์ เล่นกับเด็กโดยเฉพาะสมองนี่ต้องมีการออกกำลังกายด้วยเพราะคนอายุมากเนี่ยสมองจะเสื่อมเร็วถ้าหากว่านั่งนั่งนอนนอนหรือเราทำอะไรซ้ำซากในชีวิตประจำวันไม่มีอะไรสิ่งใหม่เข้ามาสมองก็บันทึกในเรื่องของการทำอย่างนี้แล้วถ้าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำมากๆมันก็จะก่อให้เกิด ความรู้สึก เครียดเหงาว้าเหวได้เพราะผู้สูงวัยบางคนก็อาจจะอยู่บ้านคนเดียวบ้างหรือว่า อาจจะต้องห่างจากลูกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะนั้นก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งที่ฝากคุณผู้ฟังในวันเสาร์นี้ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดอยู่บ้านอย่างไรนะที่จะทำให้เราไม่เครียดแล้วก็อยู่บ้านนะเพื่อปลอดเชื้อนะคะเราก็อย่าไปในแหล่งที่จะก่อให้เกิด ภัยมาสู่ตัวเราเองแล้ว ข้อสำคัญที่สุดตัวเราเองเป็นแล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าไปทำให้คนอื่นติดโควิดด้วยแล้วลามไปถึงชุมชนสังคมมันก็เป็นผลเสียต่อส่วนรวมอย่างพฤติกรรมตัวอย่างของคนในสังคมที่เราได้เห็นอยู่แต่อย่างไรก็ตาม สถานการณ์อย่างนี้จะต้องหมดไปค่ะไม่มีอะไรที่อยู่ได้นานเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ก่อนที่จะมันหมดไปนี่แหละค่ะเราจะต้องอยู่ในช่วงเวลานี้ให้ได้นะคะเสาร์นี้ครูตุลาไปก่อนนะคะมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ